แค่ 5 นาทีในตอนเช้า ก็สามารถเปลี่ยนทั้งวันของคุณได้ ไม่ใช่เพราะเวทมนต์จากที่ไหน แต่เป็นเพราะพลังงานของคุณต่างหาก เราทุกคนตื่นขึ้นมาพร้อมทางแยกสองทาง จะเลือกสั่นคลื่นแบบใดก็ได้ ทางหนึ่งคือคลื่นของความเร่งรีบ สับสน วุ่นวาย อีกทางคือคลื่นของความสงบ ความมั่นใจ และความเป็นเจ้าของชีวิต และคุณคือคนเลือกเองทั้งหมด โดยไม่ต้องพึ่งโชค สิ่งที่คุณรู้สึกจะเป็นแม่เหล็กที่ดึงดูดทุกเหตุการณ์ในวันนั้น ถ้าใจคุณขุ่นมัว คุณจะดึงดูดแต่เหตุการณ์ที่ยืนยันความขุ่นมัวนั้น แต่ถ้าคุณเริ่มวันด้วยความใส ความนิ่ง และความตั้งใจบริสุทธิ์ คุณจะเห็นว่าโลกทั้งใบตอบสนองคุณด้วยสิ่งดีอย่างน่าอัศจรรย์ 5 นาทีตอนเช้าไม่ใช่เรื่องเล็ก แต่มันคือเวลาศักดิ์สิทธิ์ที่คุณสามารถเปลี่ยนคลื่นพลังของคุณได้ทั้งวัน ชีวิตที่ดีไม่ได้เริ่มจากอะไรนอกตัว แต่มาจากการตั้งค่าพลังงานภายใน ทุกเช้า คุณจะได้โอกาสใหม่อีกครั้ง เพื่อบอกจักรวาลว่า วันนี้ฉันขอคลื่นแบบนี้ ไม่มีใครสามารถตั้งคลื่นนั้นให้คุณได้ นอกจากตัวคุณเอง และถ้าคุณเริ่มทำสิ่งนี้สม่ำเสมอ พลังจะเริ่มหมุนเข้าข้างคุณ มันไม่ใช่โชค แต่มันคือผลลัพธ์จากความถี่ที่คุณตั้งไว้อย่างมีสติ ลองให้ตัวเองเพียงแค่ 5 นาทีก่อนเริ่มวัน ถ้าคุณยอมให้โลกภายนอกเป็นคนตั้งพลังให้คุณ คุณจะถูกพาไปโดยไม่รู้ตัว แต่ถ้าคุณเริ่มจากภายใน คุณจะเป็นผู้นำพลังของตัวเองทั้งวัน นี่คือสิ่งง่ายๆ ที่คุณควรทำในทุกเช้า ไม่ต้องใช้เงิน ไม่ต้องมีของพิเศษ แค่คุณกับตัวเอง และเจตนาอันชัดเจนต่อจักรวาล ข้อ 1 หยุดนิ่ง และหายใจ ตื่นมายังไม่ต้องรีบลุกจากเตียง ให้คุณหลับตาเบาๆ แล้วพาตัวเองกลับมาที่ลมหายใจอย่างรู้สึก สูดลึกเข้า รับพลังใหม่จากจักรวาล ผ่อนออก ปล่อยความกลัวที่ยังเหลือ ไม่ต้องพยายามคิด ไม่ต้องวางแผน แค่อยู่กับจังหวะหายใจนี้ เพราะลมหายใจคือสะพานเชื่อมจากใจคุณไปสู่พลังแห่งจักรวาล หายใจเข้า ฉันกำลังตื่นขึ้นอย่างสงบ หายใจออก ฉันปล่อยความเร่งรีบ ความกังวลทั้งหมด ทำแบบนี้แค่ 1 นาที พลังงานในใจคุณจะเริ่มเปลี่ยน คุณจะรู้สึกเหมือนใจเริ่มนิ่ง เหมือนมีที่ว่างเกิดขึ้นภายใน และที่ว่างนี้แหละคือพื้นที่ที่พลังดีงามจะไหลเข้ามาได้ ข้อ 2 ตั้งความตั้งใจ intention จากใจที่นิ่ง ให้คุณตั้งคำถามง่ายๆกับตัวเองว่า วันนี้ฉันอยากมีพลังงานแบบไหน ไม่ใช่สิ่งที่อยากทำให้เสร็จ แต่เป็นพลังที่อยากรู้สึก เช่น วันนี้ฉันอยากรู้สึกสงบ วันนี้ฉันอยากรู้สึกมั่นใจ วันนี้ฉันอยากรู้สึกเบิกบาน แล้วพูดกับตัวเองเบาๆว่า ฉันเลือกความรู้สึกนี้แล้ว นี่ไม่ใช่การวางแผน แต่คือการเลือกความถี่ เพราะสิ่งที่คุณรู้สึกจะเป็นคลื่นพลังที่ดึงดูดประสบการณ์ในวันนั้น การตั้งเจตนาคือการบอกจักรวาลว่า คุณพร้อมให้พลังไหนนำทาง และพลังงานนั้นจะค่อยๆขยายตัว ดึงดูดเหตุการณ์ คน และความรู้สึกที่ตรงกัน คุณไม่ต้องควบคุมโลก แค่ควบคุมพลังที่คุณส่งไป ข้อ 3 พูดคำยืนยันพลังงาน เลือกประโยคใดประโยคหนึ่งที่สะท้อนพลังที่คุณต้องการ และพูดออกมาช้าๆ พร้อมความรู้สึกเต็มหัวใจ ตัวอย่างเช่น วันนี้ฉันมีพลังดึงดูดสิ่งดีงาม ฉันคู่ควรกับความรัก โอกาส และความสุข ทุกสิ่งกำลังทำงานเพื่อฉันอย่างสมบูรณ์แบบ ไม่ต้องพูดเยอะ แต่ให้พูดด้วยพลัง ไม่ใช่แค่เสียง เพราะจักรวาลไม่ได้ฟังแค่ถ้อยคำ แต่มันฟังคลื่นใจ ยิ่งคุณยืนยันซ้ำด้วยความเชื่อมั่น ยิ่งเปลี่ยนคลื่นจิตให้มั่นคง สิ่งดีไม่ได้มาเพราะบังเอิญ แต่มาเพราะคุณเปิดพลังให้มันเข้ามา และการยืนยันแบบนี้คือการเปิดประตูนั้นในแต่ละเช้า
ข้อ 4 จินตนาการความรู้สึกแห่งความสำเร็จ ให้คุณนั่งนิ่ง ๆ แล้วจินตนาการตัวเองในวันที่ดีที่สุด ไม่ใช่ภาพของเป้าหมายที่ไกลเกินไป แต่เป็นอารมณ์ของคนที่สำเร็จแล้ว จินตนาการว่าคุณยิ้ม อุ่นใจ ปลอดภัย และมีพลัง จงรู้สึกให้เหมือนสิ่งนั้นเป็นความจริงในตอนนี้ เพราะเมื่อคุณรู้สึกแบบนั้นจริง ๆ พลังงานของคุณก็จะตรงกับความจริงนั้นทันที นี่คือพลังของการสื่อสารกับจักรวาลผ่านจิต ไม่ใช่คำพูด คุณไม่ได้ต้องบอกจักรวาลว่าอยากได้อะไร แต่คุณต้องรู้สึกให้ลึก เหมือนมันเกิดขึ้นแล้ว เมื่อความรู้สึกนั้นเสถียร จักรวาลจะสะท้อนมันกลับมาอย่างแม่นยำ และยิ่งคุณทำทุกเช้า ความถี่ของคุณก็จะเริ่มสอดคล้องกับความฝันของคุณมากขึ้น ข้อ 5 ปิดท้ายด้วยความเงียบและวางใจ เมื่อทำครบทุกขั้นตอน อย่าพยายามผลักดันให้ทุกอย่างเกิดขึ้น แค่นั่งเงียบๆอีกครู่ แล้วบอกกับตัวเองว่า ฉันได้ส่งคลื่นของฉันออกไปแล้ว และฉันวางใจในพลังจักรวาล ความเงียบนี้คือการวางพลังลงอย่างมั่นใจ ไม่ต้องควบคุมไม่ต้องเร่ง แค่เชื่อและเดินไปอย่างผ่อนคลาย เพราะการวางใจคือคำอธิษฐานที่ทรงพลังที่สุด มันไม่ใช่การขอ แต่คือการรู้ว่ามีอยู่แล้ว คุณจะรู้สึกว่าวันทั้งวันเบาขึ้น ไม่เร่งรีบ ไม่ดิ้นรน และจากพลังนั้นเอง สิ่งดีงามจะเริ่มตอบรับคุณแบบไม่มีคลาด แค่ 5 นาทีนี้มันเปลี่ยนพลังทั้งวันและเปลี่ยนชีวิตได้จริง ๆ คุณไม่ต้องรอชีวิตเปลี่ยนก่อน แล้วค่อยรู้สึกดี แต่คุณสามารถรู้สึกดีตั้งแต่เช้า แล้วปล่อยให้ชีวิตเปลี่ยนตาม ทุกเช้าคือการตั้งเคลื่อนชีวิตใหม่ ถ้าคุณตั้งมันอย่างตั้งใจ โลกทั้งใบจะขยับเข้าหาคุณอย่างน่าอัศจรรย์ ไม่ต้องใช้สิ่งใดเลย นอกจากเจตนาและความเงียบในใจ จักรวาลตอบสนองต่อความรู้สึกที่คุณส่งออก ไม่ใช่แค่คำที่คุณพูด มันรับรู้ได้ว่าคุณรู้สึกยังไงกับตัวเองทุกวินาที และเมื่อคุณเริ่มวันด้วยพลังแห่งความสงบ ขอบคุณ และมั่นใจ ชีวิตคุณก็จะเริ่มสะท้อนพลังแบบเดียวกันกลับมา ไม่ใช่แค่บางวัน แต่เป็นทุกวัน ขอแค่คุณให้เวลา 5 นาทีไม่ใช่กับโลกภายนอก แต่กับโลกภายใน ที่มีพลังสร้างความจริงใหม่ให้ชีวิต พลังที่ยิ่งกว่ากฎเกณฑ์คือการเชื่อมต่อกับจักรวาลจากภายใน และทุกเช้าที่คุณทำแบบนี้ คุณจะเปลี่ยนไปในแบบที่คุณไม่เคยคาดคิด เริ่มพรุ่งนี้เช้า ให้จักรวาลเริ่มทำงานร่วมกับคุณอีกครั้ง